มาแล้วครับผมนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้อาจารย์ลีเพิ่งโผล่
ค่ะ
นะครับเนื่องจากอะไรครับติดพระราหู
ค่ะ พูดถึงดาวราหูนะคะ มีคำถาม
คำถามเมื่อไหร่ว่าไป
ค่ะว่า ดาวราหูเนี่ยจะยกในวันที่ 17 พฤศจิกายนนี้ใช่ไหมคะ เวลาช่วงตอนบ่ายนะคะ
แต่ทีนี้ของคนอื่นเขาบอกยกไปแล้ว
เมื่ อยกย้ายอะไร ค่ะ เมื่อราหูยกเข้าสู่ราศีธนูจากราศีมังกรมาสู่ราศีธนู วันที่ 17 พฤศจิกายนนี้ ไม่ทราบว่าดาวราหูยกมาราศีธนูเนี่ยจะมีอิทธิพล ต่อราศีธนู คนที่เกิดราศีธนูยังไงคะท่านอาจารย์
มี ครับขั้นแรกก็คือหนึ่งจะเห็นว่าพระรากับราหูเนี่ยเขาไม่ถูกกัน
ค่ะ
ทีนี้ราหูเนี่ยมันมาจากเรือนศาสตร์ช้าของราศีธนู
ค่ะ
ศาสตร์ช้าก็หมายถึงระวังเกี่ยวกับเรื่องอะไรพี่น้องเพื่อนฝูงแต่ขั้นแรกคือระวังผู้ใหญ่ก่อนแล้วแต่ถ้าใครที่ราศีอยู่ราศีธนูนะครับ
ค่ะ ค่ะ
กับราศีเมถุนเตรียมไว้ได้เลยว่าหนึ่งท่านโดนคลาดแน่ๆคลาดก็คือจะเกิดพอจะเห็นว่าพอราหูเข้าราศีธนูปุ๊บ
คลาดคือเกิดคลาดขึ้น ค่ะ
พอกลางเดือนธันวาอาทิตย์ยกเข้าสู่ราศีธนู
ธนูค่ะ
จะเกิดคลาดขึ้น
อ๋อ ราหูกับอาทิตย์มากลุ่มกันก็เกิดคลาดในราศีธนู
อยู่ด้วยกัน ใช่
และจะมีอิทธิพลอย่างไรต่อคนที่เกิดราศีธนูคะอาจารย์
ถ้าป่วยหนักทายตายเลยครับ
ตายเลย
ทายตายเลย
ถ้าไม่ป่วยคะอาจารย์
ถ้าไม่ป่วยก็ระวังจะเดี้ยงนะครับ
อ๋อ มีเกณฑ์ค่ะ
ขั้นแรกคือระวังเรื่องผู้ใหญ่สองเรื่องงานนะครับเพราะฉะนั้นคนราศีธนูเนี่ยต้องระวังนะครับเพราะว่าตอนที่
ค่ะ ค่ะ
วันที่17เนี่ยตอนราหูยกลงมาเนี่ยนะครับอาทิตย์กับจันทร์เนี่ยมันอยู่ด้วยกันราศีพิจิกเขาเรียกว่าเกิดจันทร์ดับ
ค่ะ ค่ะ จันดับ
มันตรงกับแรม15ค่ำเดือนยี่
ก็คือวันอมรสีนะคะ คือจันดับนั่นเองนะคะ
นะครับนั่นแหละเพราะนั้นจะเห็นว่าวันนี้เหมาะกับการทำปล่อยคุณไสย
ค่ะทำพิธีด้านขมังเวทคุณไสย
พวกเล่นเหนือ ปล่อยนะปล่อยนะไม่ใช่หมายถึงว่าเอามาเลี้ยงนะคือพวกเล่นคุณไสยเนี่ยเขาจะร้อนวิชาเพราะนั้นเขาจะปล่อยตรงนี้
ค่ะ ได้ถือโอกาสในการปล่อย
เพราะนั้นใครที่ดวงไม่ดีก็จะโดนเขาเรียกโดนลมเพลลมพัด
วิชา ลมเพลมพัดใช่ไหมคะ ค่ะ
วันนั้นจะเห็นว่าอิทธิพลของพระราหูเนี่ยเราต้องเข้าใจเขาว่าเขามันหมายถึงอะไรทีนี้จะเห็นว่า บางคนเนี่ยไปบอกว่าโอ้โหพระราหูเนี่ยนะพอเริ่มเนี่ยแต่ตอนนี้กำลังทำกันใหญ่เลยบอกว่าเนี่ยพระราหูมาแล้วต้องทำพิธียกพระราหูรับพระราหูอะไรกันเนี่ยผมอย่างที่ผมเอิ่นไปแล้วเมื่อกี้นี้นะครับว่าพระราหูเนี่ยกำลังของเขาคือ12บางคนบอกราหูนี่คือ
12ค่ะ ค่ะ
8ของดำ8อย่างแต่จริงๆราหูก็ไม่ได้ดำนะ
ค่ะ คือดาวทุกดวงจะมีกำลังของดาวพระเคราะห์ใช่ไหมคะ
กำลัง พระราหูที่สร้างจากอะไรครับ
สร้างจาก
ผีขโมด
ผีขโมด12ค่ะกำลัง12ค่ะพระราหู
อยากรู้ไหมผีขโมดเป็นไงจะไปจังหวัดเลย
มีอะไรคะอาจารย์
ผีตาโขน
อ๋อผีตะโขนไม่ใช่อาจารย์ก็
ใช่กันเปล่าไม่ใช่เนาะอ๋อผีตาโขน
ไม่ใช่ ไม่ใช่อาจารย์เดี๋ยวผู้ชมทางบ้านเข้าใจผิด
อ๋อ เขาบอกผีขโมดแล้วไปผีตาโขนเลยเขาบอกว่า12ตัว
ค่ะ
อันนี้พอเขาตั้งพวกเขาเนี่ยเขาจะมีอิทธิพลก็คือลักษณะหมายถึงว่าเป็นคนที่บางคนเลยทึกทักเอาเลยว่าผีต้องกินของคาว
คือของที่ไม่สุกค่ะค่ะ
เขาเลยบอกราหูนี่ คนที่อิทธิพลของราหูเนี่ยจึงชอบกินของดิบๆสุกๆชอบดื่มเหล้าเมายา
ราหูค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอาอันไหนมาพูดผมอยากจะรู้เอาตำราไหนมาพูดพี่หูเขาไม่เคยกินผมเองก็ราหูกุมรักไม่เคยกินของสดๆขาวๆในไว้ของดิบๆไม่กินนะแต่กินก็ดิบๆไปเลย
ค่ะ ค่ะ คือของสุกๆก็คือว่าเอา
ดิบๆก็คือมะม่วงดิบ
ว่ากันไปนะคะแต่ที่จริงแล้วดาวราหูเนี่ยกำลังของดาวราหูเนี่ยคือเลข8แต่กำลังเนี่ยคือ12เพราะฉะนั้นการไหว้หรือบูชาพระราหูรับหรือส่งเนี่ยต้องมีของตามกำลังพระเคราะห์หรือกำลังดาวคือ12อย่างคือของดำ12 อย่างใช่ไหมคะอาจารย์
กินมะม่วงดิบเนี่ย ใช่ ไม่จริงไม่ใช่ของดำนะจริงราหูนี่ไม่ใช่ดำนะ
ค่ะ
บางคนก็บอกเราดำมันคือพี่เสานะพี่เสานี่สีดำแต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนมาเป็นสีม่วง
ค่ะ คือดาว พระเสาร์ใช่ไหมคะ
พระราหูจริงๆอ่ะคือสีหมอกเมฆมัวเมา
ค่ะ
สีหมอกสีหมอกสีหมอกคือสีเทาไงสีหมอก
ค่ะ
บางคนบอกว่าต้องเป็นสีดำจริงไม่ใช่ดำนั่นเสา
แต่เขา ปฏิบัติกันมา
ก็เพราะเขาไม่รู้ไงคนไม่รู้ก็เชื่อเขาไปต้องของดำจริงๆไม่ใช่ต้องสีเทา
ค่ะ ค่ะ แต่ เสาคือสีม่วง
สีหมอก ครับสีม่วงนะตอนนี้เปลี่ยนมานะครับอะไรเมื่อก่อนเสาเนี่ยคือสีดำเลยแหละเขา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลักษณะเขาจริงๆเลยต้องดำเพราะนั้นคนเกิดวันอิทธิพลของดาวเสาร์เนี่ยผิวมักจะคล้ำ
คือคนที่เกิดวันเสาร์ผิวสองสีออกจะเข้มๆหน่อย
ไม่สองสีออกคล้ำหรือดำเลย
คล้ำเลยใช่ไหมคะค่ะ
แต่ถ้าหากว่าคุณใช้ ตอนเขาบอกว่า อะไรนะ คนเกิดวันเสาร์วันเสาร์ต้องสีม่วงงั้นใครเกิดวันเสาร์ผิวคุณจะออกม่วงแสดงว่าไอ้นี่มันเริ่มไปแล้วสีม่วงเขาเรียกว่าช้ำเลือดช้ำหนอง
ไกลแล้วอาจารย์เลือดไม่เดิน
ตายแล้วนั่นนะเพราะฉะนั้นสีดำอ่ะเอามาเป็นสีม่วงไอ้นี่ผิวออกสีม่วง
ค่ะคือว่าตอนนี้กระแสดาวพระราหูยกย้ายเนี่ยกำลังเป็นที่โจทย์ขานในวงการของประชาชนนะคะในระบบของสุริยญาติเนี่ยราหูจะยกไปแล้วจะได้ฟังข่าวจากทางสื่อนะคะแต่ระบบของ
ม่วงนะครับ ดาราศาสตร์
ดาราศาสตร์ของทางเราอาจารย์เทพใช่ไหมคะยังไม่ยกนะคะจะยกวันที่17พฤศจิกายนนี้นะคะ
ตอนนี้ใครอยากรับพระราหูทำไงอย่างที่บอก
ค่ะ ทำไงคะอาจารย์
เอาแบกลูกโลกเลย เพราะพระราหูคือโลกเนี่ยโน่นเอาขาชี้ฟ้าหัวเนี่ยเขาเรียกแบกรับพระราหูเนี่ยเพราะฉะนั้นการทำบุญหรือทำความดีนะคือสิ่งที่ถูกอย่า
<laughs> ค่ะ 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 ค่ะ
ไปกังวลอย่าไปร้อนกับมันนะครับก็คือเหมือนว่าทำความดีในปัจจุบันเนี่ยชีวิตมันก็ดีนะครับอันนี้มันก็แปลกอย่างนึงนะเมื่อวานนี้มีลูกค้ามาดู
ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าเนี่ยนะครับเขาเคยมาดูนานแล้วผมก็ทายเขาว่าดวงคุณเนี่ยระวังเรื่องเกี่ยวกับช่วงท้องระวังมดลูกนะครับจะมีเกณฑ์ถูกผ่า
ค่ะ ค่ะ
เขาก็บอกว่าหลังจากดูนั้นไปแป๊บเดียวเขาบอกว่าเขามีอาการที่แบบมีปัญหาเรื่องมดลูก
ค่ะ
เขาบอกเลือดออกตลอดเลยเขาก็เลยกล่าวว่าจะไปผ่าไปตรวจ
ค่ะ
แต่ปรากฏว่ามีสิ่งมาบอกข้างหูเขาว่า ไม่ต้องไปผ่า เขาก็เลยบอก
สิ่งนั้นคือ
เขาก็ไม่รู้ไงเขาก็ไม่รู้ว่าใครมาพูดบอกว่าไม่ต้องไปเขาก็เลยไม่ไป
ค่ะ ค่ะ
ปรากฏว่าตอนหลังเขาก็มาเจอคนหนึ่งที่ว่าเป็นผู้ชายตอนเนี้ย ยังอยู่เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไปพบ
ค่ะแล้วจะมาเล่าให้ผู้ชมทางบ้านฟังค่ะ
นะครับ แล้วจะมาเล่าให้ฟังว่าที่ผมไปพิสูจน์นี่เป็นอย่างไร
ค่ะคือเราต้องพิสูจน์นะคะว่าที่เขาเล่ามาเนี่ยจริงหรือเปล่า
ผมจะกำลังจะไปเจอเกจิที่เก่งแต่เป็นฆราวาสนะครับแต่เขามีเขาเรียกว่าเขาได้ฌาน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วจะมาเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไงที่เขามาคนที่คนจะมาเป็นคนเนี้ยเขาเนี่ย ทำธุรกิจการค้า
ค่ะ
แต่เขาชอบทำวิบากกรรม โดยการอะไรไหมครับ เขาเนี่ย เปิดร้านขายพวกอะไรเหมือนกับแป้งพวกแป้งอะแป้งขนม
ค่ะแป้
แป้งขนมอะไรแบบเนี้ยขนม
งทำขนมค่ะ
เสร็จแล้ววันนั้นเขาตากเขาพวกเขาตังหรืออะไรก็ไม่รู้เนาะหมามันมากิน
ค่ะ
แกก็เลยตีด้วยไม้ที่หลัง
อ๋อเอาไม้ตีหมา
ตีหมาหลังเรียงเลย
ทำกรรมไว้กับหมาค่ะ
ปรากฏว่าทุกวันนี้เขาปวดที่หลัง
ปวดที่หลังหลังกรรมสนองกรรมแล้วค่ะค่ะ
ว่าปวดที่ขากรรมตัวเนี้ยแต่ทีนี้เขาได้รับการช่วยเหลือจากพระอาจารย์อีกรูปหนึ่ง
ค่ะ
ตัดกรรมตรงนี้ให้แต่ทีนี้เขามีกรรมอีกก็คือตอนน้ำท่วมเนี่ยตอนนี้น้ำท่วมปากน้ำเนี่ยมัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไอ้คางคก
คางคกขึ้นบ้าน
มันก็ขึ้นมาที่บ้านเนี่ยแกก็เอาฉมวกนี่แท
ค่ะ อืม
งก็เต็มเลยแล้วก็ลูดใส่ถังกระลอนไว้
เยอะเลยคือฆ่าหลายชีวิตเลย
เยอะเลย นะครับตอนนี้แกก็เป็นนะตามตัวนี่เป็นเนี่ยเป็นรูเป็นแปะๆเป็นทุกพัด
เป็นแผลผื่นๆพองเหมือนคางคก
พอง เหมือนคางคกเลยนะครับตอนนี้ติดแล้วก็อย่างหนึ่งงูมันก็มาด้วยงูมันก็เลื้อยเข้าไปในบ้านแล้วก็ปรากฏว่าไปอยู่ใต้
ค่ะ
อยู่ใต้อะไรเนี่ยใต้บันไดอ่ะ
ค่ะ
ทีนี้ไปอยู่ใต้บันไดปรากฏว่า แกไม่ไล่ออกสิ แกเล่นเอาไม้ตีใต้บันไดขังงูมันอยู่งั้นเลยนะครับไม่ให้งูออกนะครับหลังไม่ให้งูออกปรากฏว่างูมันออกไม่ได้นะครับมันก็อดอาหารนะครับก็ตายแห้งอยู่ในนั้นนะตอนนี้แกกำลังรับกรรมตรงนี้
ค่ะ
ปรากฏว่าตอนนี้แกกินข้าวไม่ค่อยได้
เป็นไงคะ
กินแค่นิดเดียวกินนิดเดียวอิ่ม
ค่ะ
เพราะนั้นแกต้องไปไหนต้องพกเงินกินเนี่ยแล้วแกตอนนี้ปรากฏว่าแกก็ได้มามี
อืม
ปู่หลวงปู่ทวดเนี่ยนะครับก็เลยเข้ามาบอกนะครับปรากฏว่าให้บวช
ให้บวชใช่ไหมคะ
ปรากฏว่าตอนนี้บวชเนี่ยบวชแล้วแกก็ได้มาก็เลยช่วยเหลือคนก็เลย
ค่ะ
จะให้ผมไปเจอเราคือจังหวะว่าลูกศิษย์คนนี้เขาก็มาดูพอดีเขาก็เลย
แนะนำอาจารย์แล้วพรุ่งนี้อาจารย์ก็จะไปหาท่านพรุ่งนี้
แนะนำมาให้เจอครับกับอีกท่านหนึ่งนี่มาจาก มาเลเซียเลย
ค่ะ
คนนี้ได้การเก่งมากเลยนะ
แต่เก่งมีความสามารถได้อภิญญา
ได้จากเดี๋ยวจะไปเจอแล้วจะเนี่ยผมก็จะพาลูกศิษย์เนี่ย
ค่ะ
ที่จะอยากจะเจอเนี่ยผมจะพาไปหาด้วยพูดง่ายพาไปลองของ
ค่ะ ไปพิสูจน์นะคะ
ไปพิสูจน์
ค่ะ
นะครับไปโชว์ได้มาเล่ากันนะครับ
ค่ะ ค่ะต่อไปนะคะอาจารย์เมื่อสักครู่นี้ว่าถึงดาวพระราหูนะคะในส่วนราหูยกมาราศีธนูนะคะแล้วก็กลุ่มรักแล้วมีอิทธิพลต่อเจ้าเรือนราศีธนูดังนั้นแล้วตรงข้ามอาจารย์เรือนตรงข้ามราศีเมถุนจะมีอิทธิพลอะไรกับคนที่เกิดราศีเมถุนบ้างคะอาจารย์
ราศีเมถุน มีเรื่องคู่ก่อนเลย
อ๋อคนที่เกิดราศีเมถุน
คู่ครองคู่หุ้นส่วน
อ่า
คนเมถุนส่วนราศีธนูในตัวเจ้าชะตาเองเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับทีนี้เราก็จะถามว่า จะให้คุณหรือให้โทษมันก็ต้องดูตำแหน่งของดาวที่อยู่ในทำมุมลับในดวงชะตาทีนี้จะรู้ได้
ค่ะ โดยทั่วๆกันไป
ทีนี้จะรู้ได้คือเราจะไปบอกกว้างๆไม่ได้เพราะงั้นอย่าให้คนราศีธนูบอกโอ้โหหาตายหาหมดทั้งราศีแล้วทีเนี้ยมันไม่ใช่นะ
ค่ะ ส่วนใหญ่ค่ะ
ไม่ได้เราต้องดู
จะได้รับอิทธิพลจะมีปัญหาเรื่องคู่ค่ะ
ต้องดูพูดง่ายว่าคุณต้องดูก่อนว่าพื้นฐานดวงคุณเนี่ยมันมีอะไรเป็นจุดตั้งรับ
ตั้งรับ
แล้วดวงคุณเนี่ยมันมี บอกเหตุของการที่ว่าจะมีการเจ็บป่วยหรือหมดบุญหรือเปล่า
ก็คือว่าต้องดูดาวมีดาวบาปเคราะห์ดาวคู่มิตรคู่ศัตรูอยู่ในเรือนนั้นหรือเปล่าถ้ามีก็จะมีปัญหาเกิดขึ้นแก่คนราศีธนูกับราศีเมถุนถ้าไม่มีก็จะไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะอาจารย์มีอีกคำถามหนึ่ง
เอาละพอละทีนี้เพราะอะไรไหม ไม่ถามแล้วเพราะว่าทางบ้านเขาบอกอาจารย์เปิดสายได้แล้วได้ยินเขาบ่นมาว่าอาจารย์พูดมากแล้วเดี๋ยวเปิดสายเลยนะครับตอนนี้สายเดี๋ยวเบอร์ขึ้นเลยนะครับเพื่อไม่เสียเวลาเพราะคุยมากแล้วเพราะเราหัวเพราะเรา
ได้ ได้